Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมกิติคุณสันคล่องครับบรรณาธิการข่าว Traffic Channel ที วี Online วันนี้ผมอยู่สตูดิโอคนเดียวอีกแล้วครับผมสมศักดิ์ฮิรันรุ่งนักข่าวหนีเที่ยวของเราหนีเที่ยวอีกแล้วปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวกับทีมงานแต่วันนี้ครับนักข่าวหนีเที่ยวของเราได้ไปหาข่าวพิเศษเข้ามาครับ เกี่ยวกับการบุกทลาย ผับผิดกฎหมายครับที่จังหวัดปทุมธานีวันนี้ครับสมศักดิ์ฮิรันรุ่งเตรียมรายงานข่าวให้ท่านรับทราบแบบเรียลไทม์ รับรองครับชักไปไม่เหมือนใคร Traffic Channel ที วี Online พบกับสมศักดิ์ฮิรันรุ่งครับ
ขอบคุณครับคุณกิติกุลผมสมศักดิ์ กิรรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม หรือ สโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้คือ นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้หนีเที่ยวนะครับ ไปหาบรรยากาศภาพสวยๆข่าวดีๆมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ขณะนี้ผมก็มายืนอยู่ที่จุด ห้องแถลงข่าวบัวหลวงปทุมธานี เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าหน้าที่ จับกุมผับ ที่ทำผิดกฎหมายกว่า ห้าร้อย กว่าคน เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบ ชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ ไปชมกันเลยครับ
จากปฏิบัติการกรมการปกครองเปิดปฏิบัติการรังสิตมันร้ายบุกจับผับเฮเวลรังสิตพบนักเที่ยวราตรีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า คนโดยเด็กสูงสุดอายุเพียง สิบหก ปีและไร้ใบอนุญาตอธิบดีกรมการปกครองย้ำเพื่อให้การตอบสนองนโยบายของมทหนึ่งปราบสถานบริการเถื่อนและเร่งจัดระเบียบสังคมย้ำห้ามมีเด็กยาอาวุธเหตุเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานบริการดังกล่าวอยู่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีชื่อร้านเฮเวลรังสิตซึ่งเป็นพื้นที่ที่รู้จักกันในนามสวรรค์ของวัยรุ่น นอกจากนี้ยังมีสถานบริการอื่นๆที่เข้าข่ายหรือหมิ่นเหม่ในการกระทำความผิดกฎหมายซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทำให้ดูเป็นตัวอย่างเชือดปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอคลองหลวง ส่วนนายอำเภอต้องรออธิบดีกรมการปกครองเซ็นย้าย ด้านผู้การปทุมธานี รับ action ทันควัน เด้งห้าเสือโรงพักคลองหลวง ช่วยราชการ สิบห้า วัน พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง นายภาสกรบุญยรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ใช้รังสิตโมเดลในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมบัวหลวงชั้นห้า
ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่จุด ห้อง ประชุม บัวหลวงปทุมธานีเพื่อจะมารับ การชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ในการจับกุมผับ ที่ เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไป พบและชมการแถลงข่าวแบบภาพแบบเรียลไทม์
ปีนี้เป็นไปตามข้อกฎหมายแต่ถ้าอายุต่ำกว่าไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับการ จำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดเช่นเดียวกันนะครับนั้นขอความร่วมมือด้วยวันนี้ ในส่วนของ ข้าราชการนะครับผมให้ เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับระหว่างจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ส่วนราชการที่บังคับใช้กฎหมายทุกส่วน นะครับในการที่จะถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตามมาตรการต่างๆที่กำหนดไว้ใน เอ็ม โอ ยู นะครับหลังจากที่ส่วนราชการได้ดำเนินการเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดสามฉบับด้วยกันฉบับหนึ่งจะเก็บไว้ที่ ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านผู้กำกับทั้งสิบสี่สภ.นะครับในการที่จะ กำหนดวงรอบในการออกตรวจนะครับจะไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว นะครับในในการที่จะ ตรวจแบบ อะไรต้องเรียกว่าทำให้ผู้นักท่องเที่ยวนะครับที่อายุเกินเขาเดือดร้อนไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นหน้าที่โดยตรงของท่าน ในการคัดกรอง นะครับผู้ใช้บริการ นะครับเพราะฉะนั้นเรียนยืนยันว่าหนึ่ง นะครับถ้าท่านเป็นสถานประกอบการคล้ายสถานบริการนะครับเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนเท่านั้น นะครับ รวมทั้งดูแลในเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงแข็งแรงนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งไม่จำหน่ายสุราให้กับคนที่อายุต่ำบริบูรณ์นะครับหรือผู้ที่มีอาการเมาสุราจนประพฤติวุ่นวายครองสติไม่ได้นะครับเหล่านี้นะครับเป็นข้อห้ามที่ จะให้ทางอำเภอได้เซ็นร่วมกับทางผู้ประกอบการและท่านผู้กำกับท้องที่นะครับแล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการทุกท่าน ได้นำ เอ็ม โอ ยู นี้ติดนะครับในที่แสดงในที่เปิดเผยนะครับในการใช้บริการให้เยาวชนหรือพี่น้องประชาชนเขาใช้บริการได้เห็นด้วย อย่างตรงไปตรงมานะครับมีอะไรที่ติดขัดมีอะไรที่เป็นปัญหาในวันนี้ได้พูดคุยกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แจ้งผู้ประกอบการนะครับรวมทั้งส่วนราชการเนี่ยผมได้นัดประชุมเมื่อครู่นี้ข้างล่าง นะครับแล้วก็วันนี้ได้เชิญได้มาพบปะพูดคุยทีเดียวเลย วันนี้ได้ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับท่านมีอะไรที่จะสอบถามมีอะไรที่เป็นปัญหามีอะไรที่จะพบปะพูดคุยนะครับหรือแสดงความเห็นเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ขออนุญาต พูดเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายปกครองนะครับทางท่านผู้ว่าเนี่ยได้กำหนดโมเดลและเป็นจังหวัดแรกเป็นจังหวัดแรกนะครับที่เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้นะครับตามที่ปรากฏตามสื่อเนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐจะโดนอะไรบ้าง โดน โดนตรวจสอบอะไรบ้างแล้วต้องโดนคำสั่งมีมาตรการในการปกครองอย่างไรบ้างนะครับ นะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าได้นำเรียนไปแล้วว่าก็เดี๋ยวจะมีคำสั่งหนึ่งมีตรวจสอบระหว่างตรวจสอบก็ตามมาช่วยราชการนะครับแต่ก็ได้ให้สิทธิ์กับผู้ที่ถูกตรวจสอบด้วยนะครับในเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าหน้าที่ได้รู้ดีอยู่แล้วตอนนี้ทางฝั่ง พี่ๆน้องๆผู้ประกอบกิจการทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้าปีใหม่ก็เคยประชุมกันแล้วทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ สิ่งที่ขอเนี่ยครับที่ผมซูมเข้าไปวันนั้นผมมีประชุมที่อื่นด้วยขอเรื่องอย่างแรกก็คือยา อันที่สองก็คือเด็ก อันที่สามก็คืออาวุธทั้งปืนทั้งมีดอะไรว่านไปท่านสังเกตเวลาถูก หน่วยมาจับถูกการจับกุมเนี่ย การทำผิดกฎหมายของสถานบริการเนี่ย มันไม่พ้นข้อหาไว้สองอย่างก็คือ
ที่ลักไก่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบสังคม นะครับ อย่างเงี้ย ท่านก็ช่วยกันตรวจสอบแล้วก็แจ้งข้อมูลท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับนะครับผมว่าทางนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการที่พวกเราจะได้ช่วยกันทำให้ภาพพจน์ของจังหวัดปทุมธานีดีขึ้นตามนโยบายของท่านผู้การจังหวัดขอบคุณมากครับ
แล้วก็ทางร้านคล้ายกับสถานประกอบการ คือตรงเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ คือในส่วนใบนะครับ ใบใบอนุญาตครับ
สรรพสามิต
ใช่ครับใบสุรา
เขตพื้นที่การศึกษา
ใช่
การจำหน่ายสุราให้กับเด็กเยาวชนนะครับอันนี้ท่านก็ต้องโดนอีก แล้วเมื่อโดนจับกุมนะครับทุกกรณีถ้าต้องด้วยคำสั่งหัวหน้าคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปิดห้าปีนะครับถ้าพูดง่ายๆคือถ้าทำธุรกิจก็เจ๊งเลย ซึ่งผมเองก็ไม่ได้อยากออกคำสั่งแบบนี้ แต่เมื่อเป็นผลของข้อกฎหมายและดำเนินการต่อเนื่องมามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าท่านโดนจับกุมมีผลคดียังไงก็ต้องปิดห้าปีตามคำสั่ง นะครับอันนี้ต้องต้องเรียนเลยว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับถ้าท่านประกอบธุรกิจตรงไปตรงมาดูแลเด็กเยาวชนด้วยถ้าพูดง่ายคือเรามีความรับผิดชอบด้วย เราก็เห็นใจว่าเราทำธุรกิจเราก็อยากได้เงินได้ทอง นะครับแต่ในขณะเดียวกันความรับผิดชอบต่อสังคมก็ต้องมีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องคัดกรองนะครับเด็ก
สถานประกอบการต่างๆนะครับสถานบริการต่างๆนะครับที่ที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อกฎหมาย อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้พี่ๆสถานสถานบริการนะครับทุกท่านนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าพี่ๆที่มาที่นี่เนี่ยเป็นพี่ๆที่มีใบอนุญาตอยู่แล้วนะครับก็พยายามช่วยดูแลน้องๆนะครับให้เหมือนลูกเหมือนหลานใครที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับก็ช่วยตรวจบัตรแล้วก็กำกับอย่าให้เขาเข้าไปนะครับถ้ามีอะไรที่เหลือบ่ากว่าแรงอยากจะให้มหาวิทยาลัยช่วยพูดช่วยคุยพวกเราก็ยินดีนะครับท้ายที่สุดนี้ต้องต้องขอขอบคุณพี่ๆสถานประกอบการที่อยู่นะครับใกล้ๆนะครับของของธรรมศาสตร์เองทุกครั้งที่เรามีการ ลงไปดูแลพื้นที่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้เราทำงานร่วมกันแบบนี้นะครับเพื่อทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจของท้องถิ่นด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ
พอดีเอ่อเราเปิดรับสมัครคนไทยแล้วไม่ค่อยมีการเข้ามาสมัครเท่าไหร่ผมอยากสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำไงผมถึงจะใช้แรงงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมายจะได้ปฏิบัติตามนโยบายของทางจังหวัดปทุมธานีด้วยครับ
ผมก็เลยบอกว่า ที่ร้านผมมีแขกแค่ห้าโต๊ะเองแล้วเบียร์ในร้านผมก็มีแค่สิบลังห้าลังอย่างเงี้ยครับ แล้ว
เดี๋ยวผมขอดู สำนวนคดีจากตำรวจก่อนนะว่ามันมี
ได้ครับแต่คือ
ลักษณะประกอบอย่างไรบ้างนะนี้วันนี้ผมรับฟังไว้ก่อน
ครับ
นะส่วนจะดำเนินการไงจังหวัดเองก็ต้องดำเนินการตามข้อกฎหมายทุกเรื่องเลย
ครับผมผมเข้าใจครับแต่
ถ้าเหมือนคนขโมยของเนี่ยแม้กระทั่ง ขโมยไปเยอะหรือขโมยน้อยเนี่ยมันเป็นความผิดเดียวกัน
แต่แต่แต่ผม
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน
ของเราเนี่ยน่าจะอยู่ในโซนนิ่งห้ามจำหน่ายโซดา เพราะฉะนั้นเราเราต้องเลิกขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดเลย
แต่ลูกค้าผมมีแค่ห้า ผม อันนี้คือผมเลิกขายครับผมหลังจากวันนี้ผมจะเลิกขายครับ
เออ
Traffic Channel T V Online.